สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ สองร้อยเก้าสิบ ค่ะ สองเก้าศูนย์ รหัสด้านบนซ้ายมือนะคะ ช่องทางการติดต่อถ้าสนใจสั่งซื้อสินค้าร้านลูกไม้วิภาค่ะ สั่งได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ด้านบนนี้นะคะ หรือเบอร์โทรด้านบนนี้เท่านั้นค่ะ คุณแม่ห้ามสั่งใต้คลิปนะคะ โดยการห้ามเด็ดขาด ห้ามพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรนามสกุลทิ้งไว้ในที่สาธารณะต่างๆนะคะ อย่างเช่นใต้คลิป YouTube เนี่ยห้ามพิมพ์เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าไม่ใช่แค่ร้านลูกไม้พัดที่เห็น คนอื่นๆใครก็เห็นได้นะคะ อาจจะมีมิจฉาชีพไปหลอกลวงคุณแม่นะคะ เพราะฉะนั้นเตือนด้วยความหวังดีค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ รหัส สองร้อยเก้าสิบ กลับมาแล้วค่ะกับลินินนะคะ ตื่นเต้นมากนะคะ ห่างหายไปนานกับลินินใช่ไหมคะ รุ่นนี้ลินินไซส์ใหญ่ค่ะ ตัวนี้เป็น free size นะคะ อกเสื้อ สี่สิบสี่ นิ้วค่ะ อกเสื้อวัดตรงไหนเดี๋ยวขออนุญาตชี้แจงนะคะ อกเสื้อวัดตรงนี้ค่ะ รักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาวัดช่วงนี้ได้ สี่สิบสี่ นิ้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ก็เป็นลินินพรีเมียมเหมือนเดิมนะคะ ก็ ลูกค้าที่เป็นสาวกเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับลินินของเราทราบดีอยู่แล้วว่าลินินของเราเนื้อดีคุณแม่ค่ะ เนื้อดีจริงอ่ะเป็นลินินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นลินินจริงๆเนาะ ดูซูมให้ดูเนื้อลินินค่ะ ลินินเนื้อดีนะคะ ตัวนี้ก็จะมีความ มันจะเป็นความเด้งๆ ความแบบเป็นลินิน แต่ว่าตัวนี้จะคือผิวสัมผัสเขาไม่ได้สากมากนะคะ ก็ไอเรื่องยับเป็นสไตล์ของลินินอยู่แล้วนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เป็นลินินแท้แน่นอนค่ะ ลินินพรีเมียมของเรานะคะสำหรับตัวนี้เป็นงาน free size มีไซส์เดียวอย่างที่แจ้งไปนะคะ แบบก็ตัวนี้จะเป็นแบบเหมือนเดิมนะคะ ง่ายๆก็คือจะเป็นคอกลมแขนสั้นนะคะ แบบนี้แล้วก็ตัวนี้จะมีกระเป๋าด้านซ้ายมือให้นะคะ ซึ่งกระเป๋าตัวนี้น้ำส้มล้วงให้ดูคือเป็นกระเป๋าที่สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ใส่ของได้จริงนะคะ ก็คือเอามาทำมาเพื่อแบบว่าเป็นประโยชน์กับคุณแม่เนาะเวลาเราใส่เสื้อลินินก็คือเราใส่อยู่บ้านหรือไม่ก็ใส่ออกไปจ่ายตลาดหรือใส่ไปวัดอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีแบบใส่เศษเงินใส่โทรศัพท์ใช่ไหมคะใส่ได้จริงนะล้วงได้จริงค่ะนี่เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ มีกระเป๋าให้หนึ่งใบค่ะด้านหลังด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้จะไม่ผ่าข้างนะคะ แต่ว่าจะผ่าด้านหลังให้นะคะ นี่จะผ่าด้านหลังให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เรื่อง ดีไซน์งานตกแต่งงานปักตัวนี้จะเป็นจะไม่ได้มาแนวหวานๆตัวนี้จะมาแนวเท่ๆเก๋ๆนะคะ เป็นลายใหม่นะเป็นลายใหม่เลยค่ะ ก็คืออ่ะตัวนี้จะมีทั้งหมดสามสีจะมีทั้งหมดสามสี ซึ่งแต่ละสีงานปักจากคนละสีกันหมดเลย ลายปักสีของลายปักจะล้อไปกับสีของเนื้อผ้านะคะ อย่างเช่นตัวนี้ส้มใส่มาเปิดคลิปเป็นสีส้ม เป็นสีส้มนะคะ ตัวนี้เป็นสีส้ม โอ้เดี๋ยวใครจะเรียกว่าสีหมากไหม สีปูนไหมอ่ะเป็นว่าเป็นเป็นเป็นสีส้มปูนส้มหมากนะคะ ประมาณนั้นนะคะ คุณแม่สีจะเป็นสีนี้ ซึ่งลายปักตัวนี้นะคะ ลายปักเขาจะเป็นแบบลายกราฟิกนะ มันจะไม่ได้เป็นลายดอกไม้หวานๆและสำหรับรุ่นนี้นะคะ ลายปักให้มาแน่นๆเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะมี อ่ะ จะเป็นแบบว่าเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ เป็นลายเลขาคณิตเนาะ เป็นลายกราฟิกค่ะ ซึ่งเส้นๆแบบนี้ก็คือสีสันสดใส colorful แบบนี้ให้มาเต็มๆ แล้วก็ตรงในส่วนของตรงกระเป๋าค่ะ เขาก็จะเป็นลายนี้นะคะ จะเป็นลายกลมๆเหมือนน้ำส้มว่ามันเหมือนลายพระอาทิตย์เลยนะคะ เหมือนลายพระอาทิตย์สำหรับสีน้ำตาลนะคะ ไอ้ตรงกลมๆเนี้ยตรงตรงกลางของดวงอาทิตย์อะก็คือจะเป็นสีเหลือง แล้วก็ตรงแฉกรัศมีเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็เส้นเส้นของตัวด้านในกระเป๋าอะก็จะเป็นสีน้ำตาลด้วยนะคะสำหรับสำหรับสีน้ำเงินนะคะ พอเป็นสีน้ำเงินอะลายงานปักเขาก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ตัวนี้อ่าตรงเส้นเส้นนี้จะสีเหมือนกันจะเป็นสีสันสดใส colorful ไล่สีนะคะ ส่วนในงานปักตรงกระเป๋าอะก็คือจะเป็นลายเดียวกันนะคะ แต่ว่านี่พระอาทิตย์ของเราจะเป็นสีเหลือง แล้วก็รัศมีจะเป็นสีชมพูค่ะสำหรับเอ่อสีชมสีน้ำเงินนะคะ จะเป็นสีนี้ แล้วก็สำหรับสีส้มที่น้ำส้มใส่มาเปิดคลิปนะคะ ก็คือตรงกลางพระอาทิตย์ของเราจะเป็นสีเหลืองเหมือนกัน แต่ว่ารัศมีแล้วก็เส้นด้านข้างไอ้เส้นรอบๆกระเป๋าอะค่ะ จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ต่างกันตรงนี้ค่ะ นี่ อ่ะรุ่นนี้มีสามสีให้เลือกนะคะ มีสีส้ม สีกรม แล้วก็สีน้ำตาลค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำตาลสว่างนะคะ ไม่มืดค่ะ มีสามสีตามนี้ ส่วนเรื่องลายอธิบายให้ฟังไปแล้วนะคะ ราคาค่ะ รุ่นนี้ราคาเท่าเดิมนะคะ คุณแม่คะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท โอนชำระจะส่งฟรี เก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาท ถ้ามีพื้นที่ห่างไกล บวกค่าพื้นที่ห่างไกลอีก ห้าสิบ บาทนะคะ ก็สีตามนี้เดี๋ยวน้องส้มจะไปเปลี่ยนอีกสองสีให้ดูนะคะ แล้วก็ลองเทียบดูว่าชอบไหมอ่ะสำหรับสีแรกสีส้มสดใส สีส้ม ส้มหมาก ส้มปูนประมาณนั้นนะคะ ก็คือสีส้มนั่นแหละ สวย นี่กระเป๋า ตัวนี้เป็นรหัสสินค้าที่ สองร้อยเก้าสิบ นะคะ ตัวที่ใส่มาให้ดูนี้เป็นสีกรมค่ะ คุณแม่ค่ะ ก็นานๆทีเหมือนกันจะมีลินินสีกรมนะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ อยากได้ลินินแล้วก็เป็นสีเข้มๆสักนิดนึง แต่เข้มๆในที่นี้คือแบบว่าไม่ได้เป็นเข้มที่แบบแดงสดอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ตัวนี้เป็นทางเลือกหนึ่งค่ะ ก็เป็นสีสุภาพนะคะ สีกลม แล้วก็แบบอันนี้ก็คือใส่ได้เรื่อยๆในทุกโอกาส แล้วก็ลายก็คือไม่ได้แบบว่าไม่ได้ไม่ได้แบ๊วหวานแบ๊วหวานเด็กนะคะ ลายจะเป็นลายเลขาคณิตเนาะ จะเป็นลายกราฟิกแบบนี้นะคะ ก็คือเน้นความแบบว่าสุภาพเท่ๆเก๋ๆนะคะ ก็ถ้าใครมีลินินแบบว่าแนว แนวผีเสื้อแนวดอกไม้อะไรเยอะแล้ว ตัวนี้น้ำส้มก็ทำแบบว่าลายฉีกแหวกแนวมาให้นะคะ เผื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายเก๋ๆแบบนี้นะคะ พอดูรวมๆแล้วก็จะแบบว่าดูผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ดูสุขุม ดูสุภาพเรียบร้อยใช่ไหมคะ ดูไม่หวานแบ๊วแบบเด็กเนาะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ สีสวยมาก ตัวนี้นะคะ ดูดีมากเนาะ สีกลมค่ะ สีกลมนะคะ ตัวนี้เป็นรหัส สองร้อยเก้าสิบ สีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลอ่อน น้ำตาลสว่าง ไม่เข้มไม่มืดนะคะสำหรับลินินตัวนี้นะคะอ่าสำหรับแบบก็คือให้ดูไปตั้งแต่แรกแล้วเนาะ ก็เห็นกันแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ลายค่ะสำหรับลายก็จะเป็นลายเดียวกันนะคะ แต่ว่าสีสำหรับสีเบจ พื้นสีเบจนะคะ ลายปักจะเป็นสีเหลืองกับสีน้ำเงินเข้มกลมประมาณนี้นะคะ แบบรุ่นนี้คือดูดูแพงดูดีดูโตดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ ก็คือก่อนหน้านี้อาจจะเป็นลายดอกไม้ลายสัตว์อะไรประมาณนั้นนะจะเป็นลายผีเสื้ออะไรแมงปออาจจะดูเด็กนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็คือจะเน้นแบบว่าความแบบเก๋เก๋ๆแล้วก็ลายดูดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ สั่งรหัส สองร้อยเก้าสิบ นะคะ แล้วก็ตามด้วยสีค่ะ ก็คือจะมีสีมีสีส้ม สีกรม แล้วก็สีเบจนะคะ มีทั้งหมด สาม สีคุณแม่ย้อนคลิปดูได้ หรือเราดูภาพนิ่งท้ายคลิปได้ค่ะสำหรับไซส์นะคะ ย้ำให้อีกรอบตัวนี้เป็น free size มีไซส์เดียวเท่านั้นก็คืออกเสื้อ สี่สิบสี่ นิ้ววัดตรงนี้ช่วงนี้ได้ สี่สิบสี่ นิ้วนะคะ รุ่นนี้พวกนี้อะค่ะ เสื้อก็คือมันเป็น free size น้ำส้มจริงๆแล้วอกอกแค่ สามสิบสาม นิ้วเองนะคะ แต่ว่าก็ใส่เสื้อ สี่สิบสี่ ในการรีวิวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าคุณแม่อกจริง สามสิบห้า เอง สามสิบหก เอง สามสิบแปด เองใส่แล้วจะดูหลวมไปไหม ลองเทียบกับตัวน้ำส้มได้ค่ะ เสื้อเขาแบบว่าคือมันจะเป็นทรงปล่อยๆอยู่แล้วไหล่มันก็คือจะรูดไปตามตัวเราค่ะ ราคารุ่นนี้นะคะ เท่าเดิมค่ะ อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท โอนชำระจะส่งฟรีเก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาท ถ้ามีพื้นที่ห่างไกลบวกค่าพื้นที่ห่างไกล ห้าสิบ บาทนะคะ อืมสีเบจกับกางเกงสีครีมดูดีมากๆเลยนะคะ วันนี้มีค่ะลุคแบบดูแพงดูดีมากนะคะอ่าคุณแม่ค่ะถ้าสนใจสินค้าตัวนี้สั่งรหัส สองร้อยเก้าสิบ ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart.